โอ้นี่เป็นร้านเจ๊หน่อยครกแตกนะฮะเจ๊หน่อยครกแตกนะฮะโน ไม่รู้ครกอะไรแตกฮะ อ๋อเขาจะยำในครกนะ นี่เป็นร้านยำในครกนะ สวัสดีครับอ๋อเป็นยำในครกใช่ไหม
อะไรนะคะ
เป็นยำในครกใช่ไหม
ใช่ อันนี้ตำค่ะ
อ๋อตำตำตำกระยำ
มีทั้งตำทั้งยำค่ะ
มีทั้งตำทั้งยำนะครับร้าน เจ๊หน่อย
โต๊ะแตกค่ะ
ครกแตกแล้วไม่มีโต๊ะจีนด้วยเหรอ
มีค่ะตำโต๊ะจีนด้วย
อ๋อทำโต๊ะจีนด้วย โอ้ย
ปูม้ามะม่วงลวกปูม้าลวก
นี่ครับน่ากินมาก นี่ครับมันจะมีแบบ ของสดๆนะฮะโอ้ยกุ้งทำไมตัวใหญ่จังอะพี่เอามาจากไหนเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลย โอ้โห สดๆตัวใหญ่มากนะฮะ โอ้มีไส้ด้วยร้านนี้มียำแปลกมีไส้ด้วยแสดงว่ามียำมะม่วงมาม่า
บาทค่ะ
ยำปลากระเฉดนะนี่ครับ
เรียบร้อยค่ะสองร้อย
โอ้นี่กล่องละร้อยบาท กล่องละร้อยเอง นี่ด้านนี้จะมีอร่อยด้วยถูกด้วย
ใช่อร่อยเมื่อวานพี่ก็มาซื้อ
เมื่อวานพี่ก็มาซื้อติดใจกลับมาอีกโอ้ โอ้พาลูกสาวมาซื้ออีกขอบคุณมากเลยครับพี่นี่ครับ
อ้วน
ยำหอยนางรมนะฮะอันนี้อันนี้ในเป็นหอยนางรมทรงเครื่องเป็นชุดนะ นี่ โอ้ยดูไม่ถึงเขายำตรงไหนก็ไม่รู้เนาะด้านนู้นนะครับยำอยู่ด้านในนะ
อ่า ยำอยู่ข้างตรงนี้ค่ะ
อ๋อยำตรงนี้นะโอ้เดี๋ยวมองเห็นนะนี่ครับ ปลาหมึกยักษ์ก็มีนะปลาหมึกยักษ์ มีปลาหมึกยักษ์ด้วยที่นี่มีรับไลน์แมนด้วยเหรอ
อ๋อรับค่ะ
รับไลน์แมนด้วยเนาะ นี่ข้าวโพดมะม่วงนะฮะ ยำได้ทั้งสองคนเลยทั้งพี่พี่ผู้ชายพี่ผู้หญิงนะ
ปลาร้าปลาร้าด้วยใช่ไหมลูก
ต้องซูมต้องซูมนะต้องซูมนะ ดูนะ โอ้ อันนี้ยำอะไรครับพี่นั่นน่ะ
อันนี้ยำรวมทะเลอันนี้ยำปูม้า
ยำปูม้านะขอส่องหน่อย
มะม่วงค่ะ
ขอส่องหน่อยโอ้ ยำปูม้ามะม่วง ราคาหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ของหนูเอาเป็นลวกหมดเลยนะคะค่ะได้ลูกลวกให้แล้วค่ะ ถ้ายำรวมทะเลจะลวกให้ค่ะ
นี่ ยำรวมทะเลลวกให้
ยำกุ้งสะดุ้ง
กุ้งสะดุ้งนี่ฮะ
ยำมะม่วงเหรอ
โอ้ลูกค้าเยอะมากนะลูกค้าเยอะมาก
มะม่วงข้าวโพดไหม
ลูกค้าเยอะมากฮะ
เอาเป็นมะม่วงข้าวโพดค่ะ
นี่คนรอเพียบเลยร้านเจ๊หน่อยครกแตกนะ ไม่รู้ครกแตกไม่แตกเราวันนี้มาดูกันนะฮะ ส่วนใหญ่จะสั่งกลับบ้านเนาะไม่มีโต๊ะนั่งนะตอนนี้
บาทค่ะขอบคุณนะคะ
นี่ ชุดละร้อยนี่ผมว่าขายง่ายนะ
ค่ะให้ หนูเอาเป็นกุ้งลวกใช่ไหมคะ ค่ะกุ้งสะดุ้งกุ้งสะดุ้งนะลูก
กุ้งสะดุ้งอ่ะมาดูกุ้งสะดุ้งกัน กุ้งสะดุ้งกุ้งสะดุ้งนะ นี่ตัวใหญ่มาก ปูม้าก็สดนะ ของสดนี่เขารับมาจากไหนไม่ทราบว่าคนโคราชเนี่ย
อ๋อสั่งส่งไอจากตราดเลยค่ะ
จังหวัดตราดทะเลตราดระยองตราดนะ
ทะเลก็สดต้องตราดนะคะ
อ๋อถ้าสดจังหวัดตราดนะ เขาจะมีขาประจำของเขาเนาะแต่ละร้านนะฮะ นี่ตำข้าวโพดหกสิบบาท อายมาเจ็ดสิบตำมาม่าหกสิบนรกทรงเครื่องหนึ่งร้อยบาทนะนี่ครับ โอ้ยน่ากินนะ นี่ดูดิมีปลากระถินด้วย มีปลากระถินด้วย
ยำรวมธรรมดาได้ค่ะ ใส่วุ้นเส้นนี่คิดเท่าไหร่คะ ยำทะเลอุ้ยหนูขอโทษลูกยำทะเลรวมก็ อ่าแปดสิบบาทลูก ไม่ไม่ต้องทะเลอะค่ะ เอาธรรมดา ยำรวมแปดสิบบาทค่ะ เอายำรวมเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ
อ๋อเจ๊หน่อยนี่คือคนนี้เนาะเจ๊หน่อย
ค่ะ
นี่แหละเจ๊หน่อยตัวจริงนะ ของสดเยอะมากนะ นี่มีแซลมอนด้วยนะ อันนี้กุ้งสะดุ้งอีกแล้วเหรอ
อันนี้ยำรวมมิตรค่ะ
ยำรวมมิตรนะ ยำรวมมิตร
ยำรวมมิตรค่ะ
โอ้ยน่ากินอ่ะเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้แปดสิบบาทค่ะ
ยำรวมมิตรแปดสิบบาทเองโอ้ยเป็นรวมมิตรทะเลนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้เยอะมากนะฮะ นี่รวมรวมสุกนะรวมสุกรวมสุกรวมสุก
ค่ะ ลวกสุกค่ะ
ลวกสุกเลยนะฮะ มียำตีนกงตีนไก่แล้วก็มีนะ นี่ครับเมนูมาดูเมนูหน่อยนี่มีโอ้ย เมนูเพียบนะฮะกุ้งสดร้อยหนึ่งส่วนใหญ่เป็นร้อยของแกนะ ตำทะเลร้อยหนึ่งตำแซลมอนร้อยหนึ่งตำปูม้าหนึ่งร้อยหอยแครงทรงเครื่อง ตำหอยแครงหนึ่งร้อยกระท้อนหกสิบขาไก่เจ็ดสิบยำมะม่วง
สองอย่างก็ร้อยนะคะ
สองอย่างก็ร้อยนะยำมะม่วงประกอบหกสิบบาทนะราคาไม่แพงนะ นี่เลย อันนี้สั่งสองรายการ
ร้อยแปดสิบบาทลูก
นี่ สองรายการ สองรายการนะฮะ
กุ้งกับปลาหมึกสองอย่างหนึ่งร้อยครับ อันเอากุ้งลวกไหม กุ้งกับปลาหมึกลวกเอาเป็นปลาหมึกอันนี้หรือว่าเป็นปลาหมึกอันนี้ครับ เอาปลาร้าไหมครับ เค็มไหมคะลูกค้าทานเค็มไหมเค็มไม่เค็มบอกเลย
นี่ ยำได้ทั้งสองคนเลยเนาะ
ค่ะยำได้สองคนเลย
ครับรสชาติเดียวกันนะ นี่
น้องใส่มะม่วงข้าวโพดไหมคะ
ใส่หมดเลยครับใส่หมดเลย แถมให้ฟรีด้วยเหรอ
ค่ะ
ข้าวโพดมะม่วงแถมให้ด้วยนะ เจ๊หน่อยนะฮะเจ๊หน่อย มีส้มตำขายด้วยนะร้านนี้ ส้มตำตำมะม่วงตำข้าวโพดมีหมดนะ แม่วันนี้คนเยอะมากนะฮะตลาด เซฟวันนะฮะดูครับผู้คนนะ ตลาดน่าเดินมากเป็นตลาดอาหารนะฮะนี่ฮะ โอ้โห คนเยอะมาก ดูผู้คนซะก่อนนี่ตลาดนี้ คึกคักมากนะฮะ เซฟวันโคราชนะฮะ
ปลาร้าข้าวโพด มะม่วงไหมคะ เอา ปลาร้าเนาะ
ยำแซลมอน ยำแซลมอนหนึ่งร้อยบาท โอ้ยทำไมมีผักกระถินด้วยยำแซลมอน ให้ส่องหน่อยส่องหน่อยโอ้น่ากินอ่ะ
อันนี้ยำแซลมอนใส่มะข้าวโพดค่ะ
อ๋อหนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น อย่างเดียวเหรอครับ อย่างเดียวก่อนนะช่วงนี้ซับจางนะฮะ <laughs> วันนี้เงินเดือนออกว่าครับ วันนี้เงินเดือนออก วันนี้วันเงินเดือนออก
ออกไปกับหวย
ออกไปกับหวยโดนเต็มๆฮะถูก ถูกรับประทานถูกรับประทานนะส่วนใหญ่นะฮะ ก็ถือว่าช่วยชาติกันไปนะฮะ <laughs> ช่วยชาติช่วยพ่อค้าหวยนะฮะ
น้องกินอะไรลูก
รับอะไรจ้า
เอายำอะไรดีคะ
พุงก็กรวด
ยำรวมมิตรก็ได้ค่ะ ยำไส้ตัน
หมูยอตีนไก่
ยำอะไรลูก ยำมะม่วงกุ้งสด ใส่ปลาร้าข้าวโพดมะม่วงเอ้ยข้าวโพดไหมลูก ใส่ไหมคะ ใส่เนาะ
กุ้งสด กุ้งสดนี่ตัวใหญ่มากเลยชอบใจแต่กุ้งนี่แหละ
ส่วนมากส่วนมากจะไฮไลท์เลยก็คือยำกุ้งสดนะคะ
ยำกุ้งสดที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่ากุ้ง
อ๋อ ร้านเจ๊หน่อยนี่ เน้นเลยไฮไลท์เลยคือ signature เลยคือกุ้งนะ กุ้งสะดุ้ง กุ้งเด้งนะฮะนี่ฮะ น่ากินของแกจริงๆ
กุ้งก็ไซส์สามสิบตัวโลนะคะ
จริงเหรอ โอ้ไซส์ใหญ่อ่ะ
เป็นกุ้งขาวค่ะ เป็นกุ้งขาว
อันนี้ใส่ปลาร้าไหม
โนโน ปลาร้าค่ะ
อ๋อปลาร้าด้วย
ปลาร้า
ใส่กล่องราคาหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งร้อยบาทนะเมนูที่นี่ รับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ ไม่ เข้ามาสองคนก็อีกกล่องนึงดิ <laughs> มาสองคนหนึ่งกล่องนะฮะ โอ้แซ่บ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  นี่ครับ นี่เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งร้อยบาทขายง่ายนะพี่นะ
ค่ะขายง่ายค่ะ
พี่หน่อยนะ ขายง่ายขายคล่องนะหนึ่งหนึ่งร้อยบาทเนี่ย มัน นี่ครับ
ก็คืนนี้ไงคะลูกค้า
<laughs>
มีค่ะ
เอาวันนี้ตะวันแดงเปิดเหรอ
ใช่ค่ะ
เปิดวันแรกวันที่หนึ่งนะผับเพิบนะ คึกคืนกันใหญ่นะฮะ โอเคครับพี่หน่อยคลิปเปิดตัวนะ ครั้งแรกนะฮะ ขอบคุณมากนะครับพี่นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวติดตามชมใน YouTube นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ